ไงเลย สอง
ใหญ่เลยครับพี่น้องเขาสองตัวนะครับ
ว่าเป็นยกยกขึ้นยังวะ
นี่มันดงปลาไหลอีหลีตัวนี้ปุ้ยโคตรปลาไหลว่าใจคักใจแน่นะครับ รุ่นนี้
เกือบโลมัน
ขันแม่นถือเบ็ดนี่ว่าอยู่นะครับ
ขาดเขาขาดว่าอยู่
โอ้ยใหญ่แหง ปลาทูบนี่ดงปลาไหลนะครับ ถือ
ใจน้ำให้น้าพอถือเลยถือแต่ปลาในปลาถูกอ่ะ
น้ำมันไหลเนาะ
น้ำมันไหลในนา
ครับสวัสดีครับผม <laughs> คลิปนี้อยู่กับบ่าวแบงครับ พ่อใหญ่แป้น
สวัสดีครับ
แล้วก็บักตงเลงนะครับผม หายหน้าหายตาไปนานครับบักตงเลงติดสาวว่างั้น
พี่สาว
บ่ได้แล่นน้ำก้นหลายคลิปเลยครับ <laughs> ครับมื้อนี้คลิปนี้ครับผมพ่อใหญ่แป้นพามาดักปลาไหลนะครับจังมือนะครับผม หาปลาไหลไปผัดนะครับ พอดีกับมีออเดอร์เขาอีกช่วงนี้กับปลากดคนก็สั่งปลากดหลายนะครับโอ้
หาซื้อมันหมูบ่ได้
<laughs> ครับสำหรับเหยื่อวันนี้ที่เขาใช้นะครับ ก็จะเป็นบักหอยเชอรี่นะครับผม หอยเชอรี่มักไข่นะครับ
มักไข่ นี่หอดมันหมูดิ
ใส่หอยมันหมูเตะเลย
มันหมูที่เหลือใส่เบ็ดตรงวัดเด่นเทใส่กันเลย
โอ้ เหยื่อผสมนะครับลองลองสูตรใหม่ไปเรื่อย <laughs> บ่จำเป็นต้องไปเลียนแบบ แผนะครับ สูตรเจ้าของเองนะครับ ก็ตุ้มที่มาใส่มื้อนี้ครับเป็นตุ้มพลาสติกนะครับผม จักหลังสิบบ่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดหลัง
มูหัวเงียมสิพ่อบ่เท่าละใส่ได้เท่าไรก็เท่านั้น
ใช่แล้ว อืมเท่าใดเท่านั้นล่ะ
อืม
อันนี้ถือมาเพื่อนะครับผม ไม้ที่เขามาใส่มื้อนี้นะครับเนี่ยละปลาทูบนะครับ ไม้หัวหนอง ประจำหมู่บ้านนะครับปลาทูบแถวนี้
ประจำหมู่บ้านหมู่สิบสอง
อืม บ้านน้อยรูปทุ่ม
ใช่ปะเนี่ย
อืม
นั่นเขามาใส่ปลาไหลมันถือเบ็ดดีมันจะตัวยังไง
แมนอยู่แถวนี้หนุนบุกตรงเลงย่องเหี่ยหรอข้างใน ปูขากปูขากอยู่
ไปที่หลังติดคำ
อ่ะไปเริ่มจ้ะ
ไปลุยลุย ลองมึง มันหมันนี่
ครับยังไงก็รอติดตามรับชมนะครับผม
นี่ใครเนี่ย
ดักปลาไหลนะครับ อย่างน้ำให้น้าเล่นบ่
อืมปลาไหลมันไหลน้ำกันน้านี่
จัดไป เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันไหลจังว่านะครับ
ใส่ใส่กระไดบดเนี่ย
ดักปลาไหล
ปลาไหล
เหยื่อบักหอยนะครับ <laughs> น้อยเดียวตัวนี้เหยื่อ ใส่ได้เท่าไรเท่านั้นแหละนะ บักหอยได้มาจากใส่เบ็ดนะครับ จากคลิปที่แล้ว ใส่เบ็ดปลาช่อนว่ากัน เก็บบักหอยมาน้ำนะครับ
พรให้หนูเจ้าจงผู้ยิน
แบบหลังสุดท้ายนะครับผม ใส่มาตั้งแต่พูดนะครับ ปลาอันปลาทูบทั้งพูดนะครับใส่มาน้ำให้นา คิดว่าปลาไหลก็นี่แหละมันขึ้นมาน้ำให้นาเนาะขนาดใส่เบ็ดก็ยังถือนะครับนะปลาไหล น้ำให้นา
รุดหลายขาดอันนี้
ก็เลยเอาตุ่มมาใส่น้ำให้นาน้ำครับ ใส่หม่องปลาทูบกับจักหลังก็อยู่หันประมาณหาเนาะ วันนี้มาใส่ยายน้ำให้นาครับ
ปลาดุกใหญ่ถือว่าปลาดุกใหญ่ ขึ้นไปฟ้องนี่
สวัสดีตอนเช้านะครับผม โอ้เมื่อคืนฝนตกเบิดคืนนะครับตกคักขนาด
น้ำท่วมรอบเลยว่ะ
เบิ่งตุ่มปลาเฮามื้อนี้ คือบ่
น้ำท่วมรอบ
ไปแล้วบอกตรงเลงหารอทางไหนวะน่ะ ท่วมเบิดตัวน่ะ โอ้ยใส่น้ำให้นา
ตะหอย
มีแต่บักหอย ไอ้เพิ่งหลังต่อไป โอ้น้ำขึ้นบักหลายแล้วครับผมน้ำให้นา
คนแห้งเกิดแห้งเนาะ
ฝนตกเนาะเบิดขึ้นเฮี้ยงยัง
ท่วม
ท่วมตุ้มเบิดแต่ละ คือบ่บูน้ำไหลหมด
คืออะไรกูเบิ่ง
ฮะ
อืมบ่ต่ำจนหน่อย
ดี น้ำไหล มัน จีท่วมเบิดเลยตัวเนี่ย น้ำบักหลายแหละ
ฝนตก
ฝนตกแล้วบ่คือเลยครับพี่น้อง กลับมาเบิ่งทั้งฝั่งปลาทูบนะครับ บ่เข้าท่าเลย โอ้ ตัวหนึ่งนะครับ
ตัวนี้
เบิ่งต่อหลังคุณ
เจ็บปวด
ถ่วมเลยล่ะ
นี่โต
บ่มี
ยกขึ้น
มีบ่ปลาไหลไงอ่ะ
เป็นยกยกขึ้น เออ
ดีบู
ไงเลย สอง
ใหญ่เลยครับพี่น้องเขาสองตัวนะครับ
ว่าเป็นยกยกขึ้นยังวะ
นี่มันดงปลาไหลอีหลีตัวนี้ ปลาทูบเนี่ย สะออน แต่ว่าแถวเนี่ยปลาไหลมันตัวใหญ่แฮง เนาะ ปื๊ดนะครับ ปลาตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง
นี่มึงไงเอาไป น้ำมันขึ้นมาหลาย
ฮะ
น้ำมันขึ้นมา
น้ำไหลแล้วฝนตกเมื่อคืนเบิดคืน คือบ่
โอ้ โอ้ตัวปลาไหล
ปื๊ดตัวปลาไหลดิเนี่ย
มันคืออากาศนู้มันเขามาใส่น้ำมันนี่ดีกว่า
โอ
ไอ้ให้น้าเนี่ยเสียบุดบุดไปเลยวะ
้
ใส่ปลาถูกดีกว่าวะ
ว้าวพี่น้อง
เอาเนี่ยที่เดียนแม่งบัด
ตัวนี้มันตัวใหญ่แห้งแท้ กดปลาไหล
โอ้ตัวไหน
สะอ่อนแห้งว่าตัวปลาไหลวะดิ เอ้ยครับ ใหญ่แห้งครับตัวนี้ ยกขึ้นว่ามันงูเหลี่ยม ถือแต่น้ำปลาทูบนะครับ
นี่น้าปกติวะ
น้ำให้น้าบ่ถือ
น้าถือตัวเดียว
เออให้น้าถืออยู่บ่นี่ตัวนี้
ถือใส่แมน
เอ้าที่แรกก็บอกเจ้าใส่น้ำปลาทูบดี
นี่มันแขนโทษตัว
อยากใส่น้ำให้น้าเองดอก
ปลาถูกหน้าหนาวะ
รู้อยู่แล้วแม้ว่ามันมีปลาไหลน้ำปลาทูบอ่ะ อยู่หม่องหุกๆตัวปลาไหล ครับปุ้ยโคตรปลาไหลว่าใจคักใหญ่แน่นะครับ รุ่นนี้
เกือบโลมัน
คันแม่นถือเบ็ดนี่บ่อยู่นะครับ
ขาดเขาขาดว่าอยู่
โอ้ยใหญ่แฮง ป่าธูปนี่ดงปลาไหลนะครับ ถือ
ขันใจน้ำให้ให้น้าพอถือเลยถือแต่ปลาในปลาถูกอ่ะ
น้ำมันไหลเนาะ
น้ำมันไหลในให้น้า มันต้องอยู่ในปลาถูก
ปลาทูบนี่แม่นบอลมันเลยเด็
แม่นเลยกูว่า
กักไว้นะครับกักไว้กักไว้ใส่
เดี๋ยว
ลองมือซื้อนะครับ
เออมันร้องมึงซื้อหอย
ปกติปกติใส่แต่หน้าแล้งหน้าฝนบ่เคยใส่
เก็บหอยมา แม่น เก็บหอยมามื้อนั้น มือใส่เบ็ดอ่ะ
อันนี้ก็
อย่ามันหอยมันตายเลยมันถูกใส่หมด
อันนี้อีกสามตัวนะครับอยู่นี่ สามตัว
คือว่า
ถึกสี่ตัว
ใส่ได้ คุ้ม ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับ พอได้ผัดอยู่ดอก
เนี่ย โอ้
โอ้อันนี้ก็ตัวใหญ่สะออนปลาไหลแถวนี้มีตัวใหญ่นะ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมกดติดตามช่องไทบ้านหนองเรือนะครับผม
หาอยู่หากิน
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ
โอ้
สำหรับเช้านี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวไว้ มาใส่ใหม่อีกรอบครับ กัก กักไว้ แม่นบ่
นี่เตาอ๋อ เดี๋ยววัน หนูมันจะเรื่องกิน
ไม่เปลี่ยนเราใส่น้ำให้นานะครับประมาณสี่หาหลัง มันก็บ่มีปลาเขานะครับลองเบิ่งนะครับน้ำให้นาแต่ว่าบัดที่เขาก็รุ่น
โอ้
ปลาทูบนะครับ เดี๋ยวกักไว้ใส่แถวหลัง
ว่า ใส่เบ็ดอัน
อันนี้เขาใส่เพราะ
น้ำเฮนาว่ามันถือปลาไหลสำหรับไม่ใส่น้ำเฮนา
เพราะได้อยู่ได้กินนะครับ กันใส่ขายนี่ก็สิ
โอ้
เป็นอีกแนวหนึ่ง อันนี้ใส่พอได้กิน
ทดลองเบิ่ง ทดลองวิชามึง หน้านี่มันบ่เคยใส่นะ ใส่แต่เบ็ด